สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล นะคะ โอ้โห วันนี้มีเรื่องเมาท์มอยหลายเรื่องหลายประเด็นเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ โอ้โห ผู้คนอะยะเช่นเคยนะคะ ผู้คนเนี่ยตึมเหมือนเดิมเลยนะคะ และครูชุมีเรื่องเล่านะคะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเป็นความบังเอิญที่มันตรงกัน อะไรมันตรงกัน อ๋อ เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ตอนกลางคืนน้องใส่ชุดสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ เป็นของพี่ป๋อมแปมเป็นคนซื้อให้ และมันบังเอิญอย่างไร บังเอิญตรงที่ว่าพี่ป๋อมแปมสั่งของชุดให้อีลาของเราที่กรุงเทพใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ น้องบอกว่านะคะ รถก็จอดป๋อมแปมเนี่ยค่ะ บอกว่ารถก็จอดที่ชานชาลา สิบสาม นะคะ แล้วก็ชุดก็มาส่งให้วันที่ สิบสาม นะคะ แล้วก็บอกว่าทำไมอะไรอะไรมันตรงกับ สิบสาม ไปหมด มันเป็นความบังเอิญนะคะ อะไรก็ตรง สิบสาม ไปหมดนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้นะคะ เขาก็คุยกันนะคะ ในก็คือมีน้องอุ๋งอิง มีป๋อมแปม แล้วก็มีนะคะยายไรหรือพ่อกรรชัยคุยกันนะคะ บอกว่าอะไรอะไรก็ สิบสาม สิบสาม หมด มันเป็นอะไร สิบสาม เขาก็ถามอุ๋งอิงว่า อุ๋งอิงรู้ไหมวันที่ สิบสาม เป็นวันอะไรนะคะ น้องอุ๋งอิงก็ไม่รู้ แล้วตอนแล้วตอนหลังน้องอิงก็บอก อ๋อ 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 รู้แล้ว รู้แล้วนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นวันนะคะ ครบรอบนะคะ ของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ครบรอบ สามสิบสอง ปีที่จากไป แล้วพุ่มพวงก็เกิดวันที่ สิบสาม นะคะ วันที่ สิบสาม มิถุนาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วที่กรุงเทพนะคะ เขาก็จัดงานให้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ที่นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีก็จัดงานของแม่ผู้แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ให้นะคะ แล้วเขาก็เลยมาถามน้อง น้องก็อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว อะไรก็ สิบสาม หมดใช่ไหมคะ และก็ตรงกับวันเกิดของน้องอุ๋งอิงด้วย แต่คนละเดือนนะคะ น้องอุ๋งอิงก็เกิดวันที่ สิบสาม นะคะ แต่เดือนกรกฎานะคะ แต่แม่พึ่งพวงดวงจันทร์เกิดวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นทุกอย่าง สิบสาม สิบสาม หมดเลยนะคะ ครูชูก็มาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อตอนที่ของพุ่มพวงอะ ของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ เขามีการนะคะ ล้วงไหที่กรุงเทพนะคะ ครูชูก็จะนำมาเสนอนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ ของรัฐบาลนะคะ ที่กรุงเทพเขาก็ล้วงไหได้ สามสามหนึ่ง กับ เจ็ดแปดเก้า นะคะ สามสามหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง มันก็ตรงกับเลขของน้องอุ๋งอิงนะคะ และก็ แปดเก้า ก็ตรงกับเลขน้องอุ๋งอิงค่ะ ที่น้องอุ๋งอิงพูดบอกว่านะคะ เพชรมีทั้งหมด แปดสิบเก้า กะรัตนะคะ ตรงกันเลยนะคะ อันนี้ครูชูก็มาเมาส์มอยให้ฟังนะคะ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็มาที่นะคะ ทับกระดานนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ ล้วงไหอีกค่ะล้วงไหของใครอ๋ออันนี้นะคะเขาเรียกว่าลูกชายนะคะลูกชายของแม่ผึ้งนะคะพุ่มพวงดวงจันทร์น้องเพชรนะคะเขาก็ล้วงไหได้สามเจ็ดใช่ไหมคะล้วงไหได้สามเจ็ดและจากนั้นนะคะไกรสอนนะคะไกรสอนก็คือเป็นสามีของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะก็จับได้เลขเจ็ดนะคะมันก็มาตรงกับน้องอีกค่ะที่น้องบอกว่าสิบเจ็ดนะคะ อะไรจะบังเอิญเหมือนกันเลยนะคะสิบเจ็ดนะคะอันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะเขาบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นหมอรำนะคะไม่ใช่หมอเลขนะคะอันนี้ครูชูก็มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะว่าน้องพูดอย่างไรนะคะน้องไม่ได้บอกหวยน้องไม่ได้ใบ้หวยนะคะอันนี้คุยกันนะคะคุยกันสนุกๆนะคะในวงนะคะอย่างก็เหมือนกับว่าโอ้ยวันนี้ได้ใส่ชุดเพชรสีขาวน้องก็พูดออกมาว่าโอ้ยเพชรเหรอเพชรเนี่ยมันก็ต้องมีแปดสิบเก้ากะรัตอันนี้น้องพูดออกมาเฉยๆนะคะเล่าสู่กันฟังนะคะครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ แล้วก็มีเรื่องนึงเรื่องอะไรครูชูอ๋อเม้ามอยสวนทุเรียนค่ะสวนทุเรียนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฮือฮาอีกนะคะที่น้องไปขับมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์รถพ่วงข้างที่เข้าไปเก็บทุเรียนนะคะอันนี้บางคนก็ตาดีนะคะอย่างครูชูก็ได้เสนอไปแล้วใช่ไหมคะว่าบางคนก็ตาดีมองเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะไปขึ้นรถพ่วงนะคะเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้านะคะอันนี้นะคะเกี่ยวกับรถพ่วงนะคะและก็มีบางท่านก็ตาดีอีกบอกว่านะคะไม่ใช่ทะเบียนรถนะคะไม่ใช่ทะเบียนรถแต่เป็นรุ่นของรถนะคะเป็นรุ่นของรถนะคะหนึ่งสองห้าค่ะอันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะว่านะคะเป็นเลขทะเบียนรถนะคะหนึ่งสองห้าไม่ใช่เลขท้ายรถนะคะอันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ ความเคลื่อนไหวนะคะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันและวันนี้สิบสี่ใช่ไหมคะสิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกสามวันก็จะเป็นเศรษฐีกันแล้วนะคะครูชูก็มาเล่าความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะว่านะคะแต่ละที่นะคะ มีความเป็นมาอย่างไรอันนี้ก็เป็นความบังเอิญค่ะครูชูก็เลยมานำเสนอมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเลขหนึ่งสามคือเลขวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพอดีป๋อมแปมนะคะได้ ซื้อชุดมาให้น้องสีเขียวเหนียวซับสวยมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้น้องใส่สวยๆมากเลยนะคะและชุดนี้มันก็มีความบังเอิญนะคะอะไรก็สิบสาม สิบสามนะคะครูชูก็เลยมาเม้ามอยให้ฟังนะคะว่าเลขสิบสามมันเป็นเลขอะไรเป็นมาอย่างไรนะคะก็มาเล่าสู่ให้ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งฟังและก็ เอฟ ซี ของครูชุนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะโอ้โหตอนนี้นะคะตอนที่น้องนะคะไปขึ้นรถพ่วงนะคะที่ไหนที่ไร่ทุเรียนใช่ไหมคะที่ไร่ทุเรียนนิมิตนครนะคะ อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะเป็นทุเรียนภูเขาไฟ โอ้โห แค่น้องนะคะ ไปนั่งรถพ่วงเท่านั้นละค่ะ คนนะคะ โอ้โห เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สั่งออเดอร์กันมาเพียบเลยนะคะ สั่งทุเรียนภูเขาไฟค่ะ โอ้โห นะคะ ส่งแทบไม่ทันเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ โอ้โห สวนทุเรียนดีใจค่ะ รู้สึกว่าสวนทุเรียนนี้นะคะ จะเป็นญาติกับพ่อเอกนะคะ รู้สึกว่าเห็นเขาเรียกว่า อา อา นะคะ เป็นญาติกันนะคะ ตอนนี้ก็ทุเรียนแตกเลยค่ะ โอ้โห ออเดอร์มาเพียบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ไหนที่ไร่นิมิตนครค่ะ สั่งกันเต็มเลยนะคะ ออเดอร์ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่านะคะ บุญบารมีของอีหลานะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ คนก็แห่ตึมกันเลยนะคะ ไปเก็บทุเรียนนะคะ คนก็มาสั่งซื้อทุเรียนกันค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็มี เอฟ ซี บางท่านก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ได้นำเงินมามอบให้น้องนะคะ ประสบความสำเร็จ โอ้โห อย่างมากมายเลย มอบเงินให้หลังเวทีนะคะ นี่แหละค่ะ ครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวของอีหลาให้ฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชูด้วยนะคะ ขนาดเมื่อคืนนี้นะคะ น้องอยู่หลังเวทีนะคะ มาลัยผลิตไม่ทันเลยค่ะ มาลัยนะคะ โอ้โหนะคะ ผลิตเนี่ยแทบไม่ทันต้องผลิตเอาไว้อีกนะคะ เพื่อจะต้องใช้วันนี้นะคะ ช่วยกันผลิตเต็มที่เลยนะคะ มาลัยนะคะ ก็ดีใจไปกับน้องด้วยนะคะ ที่มีคนรักคนเมตตานะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้นะคะ สั่งมาลัยกันทำมาลัยกันเต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่จะไปมอบให้กับอีหลาตอนทำการแสดงนะคะ คืนนี้ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหลาเราด้วยนะคะ ไปที่ไหนแล้วครูชุ อ๋อ รู้สึกจะไปที่